สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับช่องยายวันพาส่องเลขเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของแอดแมวแมวกับคนสุราษฎร์มาฝากเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ สำหรับแอดแมวแมวงวดที่แล้วกับเขาเด้อค่ะ คนสุราษฎร์กับเขาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เลยนำมาฝากมาตอนมาเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เพื่อนๆจ้า งวดวันที่1เดือน11ปี63เนาะค่ะ พบกันเจ้าแรกก็คือแอดแมวแมวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดแมวแมวเพิ่นให้ วิ่ง6รูด6ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเลขที่เพิ่นให้มาก็สิมี97 73 95 29 62แล้วก็63ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นแค่แนวทางที่มาแบ่งปันเพื่อนๆเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับแอดแมวแมวงวดที่แล้วกับเขาเนาะค่ะเขา1551เป๊ะๆเลยจ้า แอดแมวแมวนี่ก็เดินดี เป็นผลงานที่น่าติดตามอีกเจ้าหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แอดแมวแมวไปแล้วก็มีอีก แอดหนึ่งมาฝากเนาะค่ะเป็นของคนสุราษฎร์ งวดก่อน นี่ลงหายเป็นของคนสุรินทร์อันนี้คนสุราษฎร์นะคะพี่น้องเด้อ เพิ่นสิให้มา เลข3ตัว1ชุด2ตัว2ชุด2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างเนาะค่ะ3ตัวบนเพิ่นก็สิมี514 388 3 832 604 2ตัวก็สิมี13 94 67 46 2ตัวล่างก็สิมี28 58 87 96 98 93แล้วก็56ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งคลิปแล้วเบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้ ยายวันพาส่องเลขค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1เด้อ รวยๆกันทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านเด้อค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันคลิปหน้าจ้า รวยๆทุกท่านนะคะ